อยู่กับดร.ภัทรพล บัญชาจารุรัตน์นายกเทศมนตรีตำบลกุดจิกนะครับวันนี้กุดจิกได้มีการจัดประชุมปัญหาการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับที่มีผลกระทบกับประชาชนนะครับวันนี้ชาวกุดจิก ได้นำเสนอเรื่องอะไรบ้างครับท่านครับ
วันนี้นะครับในที่ประชุมเนี่ยก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณตัวแทนทางรถไฟขอบคุณศูนย์ดำรงธรรมขอบคุณท่านนายอำเภอและก็ทีมงานต่อจนพี่น้องประชาชนกุจิกทุกท่านนะครับที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ เกิดเกิดความเดือดร้อนมากมายจากการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงที่ที่กำลังทำอยู่นะครับเราเองเนี่ยมีข้อเรียกร้องไปไปหลายครั้งนะครับไม่ว่าจะร้องเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านที่แล้วท่านรัฐมนตรีท่านสสตลอดจนกรรมาธิการคมนาคมซึ่งของเราเนี่ยไม่ได้รับการตอบรับนะครับแล้ววันนี้พี่น้องก็รู้สึกว่ามันมันหนักหนาสาหัสมากนะครับที่ที่เราต้องทนอยู่กับอนาคตที่ที่ต้องจมดิ่งอยู่ในในในการโดนแบ่งแยกชุมชนในการที่เราเองเนี่ยจะต้องโดนโดน แบ่งแยกชุมชนโดนโดนทางรถไฟที่เป็นคันดินนะครับมาปิดบังไว้คือไม่ว่าจะเป็นสีคิ้วก็ดีสูงเนินก็ดีโคกวดตอนนี้ก็จะยกแล้วแต่จะมาเว้นที่กุจิกเนี่ยด้วยเหตุผลของของรถไฟเพื่อประหยัดงบประมาณก็ดีเรื่องของ อี เอ ที่ผมคิดว่าไม่ใช่แน่ๆเรื่องของการประชาพิจารณ์ที่คุณยังไม่ได้ทำกับเราเนี่ยน่าจะมีผลกระทบต่อเรานะครับเราก็เลยมาเรียกร้องกันว่าหนึ่งเนี่ยคุณควรจะต้องเปลี่ยนโครงการนี้ให้หยุดหยุดเพื่อจะก่อสร้างเป็นรถไฟเป็นตอม่อตอม่อยกสูงนะครับแล้วก็ให้คุ้มครองพวกเรานะครับในการที่จะต้องหยุดก่อสร้างแล้วก็ไปปรับเปลี่ยนรูปแบบเพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนบรรเทาผลกระทบของพี่น้องประชาชน วันนี้ถึงวันข้างหน้ารุ่นลูกรุ่นหลานของเรานะครับต้องบอกครับว่าทางเทศบาลเองทางวันนี้มีพี่น้องจากอบตมาพี่น้องจากตำบลใกล้เคียงมาที่ต้องใช้ทางตรงนี้กุจิเป็นเหมือนเมืองท่านะครับที่จะต้องออกไปมิตรภาพสู่โลกภายนอกแต่วันนี้ถ้าเกิดเจอทางรถไฟคันดินมาบังไว้เนี่ยผมว่าพี่น้องประชาชนอนาคตลูกหลานเนี่ยมีผลกระทบแน่วันนี้เด็กๆเองก็ได้ผลกระทบแล้วเราคิดว่าถ้าถ้าถ้าการรถไฟก็ดีคณะรัฐมนตรีก็ดีไม่ช่วยเราแล้วเราจะอยู่ยังไงครับกุจิกจะต้องเดือดร้อนชั่วลูกชั่วหลานผมคิดว่าขอความเห็นใจจากจากทุกท่านนะครับว่าท่านที่มีอำนาจ ฟังเสียงเล็กๆของคนกุจิกหน่อยนะครับว่าท่านควรจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบก่อสร้างลดผลกระทบให้เราไม่ว่าเงินค่าใช้จ่ายท่านจะจ่ายไปแล้วหรือจ่ายเท่าไหร่แต่เงินภาษีเนี่ยท่านสามารถที่จะจะช่วยเราได้นะครับอย่าทิ้งตรงนี้ให้เป็นมรดกให้ลูกหลานจนชั่วกาลต่อหลานเลยนะครับขอบคุณครับ
ปัญหานะครับที่จะได้รับการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ที่เขาสามารถทำได้ในการประชุมวันนี้มีอะไรบ้างครับ
คือวันนี้นะครับถ้าเขาทำได้เนี่ยเขาไปแก้ปัญหาเรื่องถนนก่อนนะครับเนื่องจากวันนี้ถนนของเราเนี่ยเกิดจากการต้องต้องยอมรับว่าเขาอยู่ในเขตรถไฟนะครับแต่ถนนเนี่ยมีการชำรุดมากฝุ่นเยอะมากถนนเป็นหลุมเป็นบ่อมากอุบัติเหตุเราเกิดบ่อยมากท่านมาทำถนนแล้วก่อนครับท่านยกไม่ยกท่านต้องทำถนนให้เราก่อนนะผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมมากนะครับก็ก็คิดว่าความเดือดร้อนของกุจิกเนี่ย เป็นมหาศาลนะครับมหาศาลมากวันนี้เศรษฐกิจบ้านเราเสียหายพังยับเยินนะครับกุจิกเป็นเมืองเมืองเก่าแก่เมืองที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์วันนี้อย่าให้โดนทำลายด้วยด้วยมรดกรถไฟสายมรณะ เวอร์ชั่นสองที่กุจิกเลยนะครับ
ครับผมส่วนเรื่องการระงับไม่ระงับอยู่ที่อำนาจของศาลปกครอง
อยู่ที่ ของ ของคณะรัฐมนตรีกับศาลปกครองตอนนี้ผมผมเองเนี่ยก็ได้ใช้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและก็คนกุจิกนะครับในการฟ้องศาลปกครองเพื่อขอให้ทบทวนนะครับทบทวนการประชาพิจารณ์ซึ่งซึ่งท่านเป็นปัญหากับพวกเราทบทวนเรื่อง อี เอ ที่สร้างผลกระทบต่อพวกเราแล้วก็ขอให้ท่านยกระดับนะครับจากจากคันดินให้เป็นตอม่อและขอให้ท่านหยุดก่อสร้างตอนนี้เลยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ